สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง Kannika จ้า KANNIKA TRUCKS นะครับ ไม่แกะกล่องท่านผู้ชม <laughs> มาลงหน้างานที่ประโคนชัยครับรถเสี่ยตุ้ยฮะตระกูลตอนี่เจ้าของ ไม่ว่าเสียครับเนี่ย
ฮะ
ไม่ว่าน่ะ
ไม่2 เดือนที่แล้ว3 เดือนที่แล้ว
ถือว่าใหม่นะครับท่านผู้ชม
รุ่นครับรักคนอยู่ไป
โอ้นี่ลงแบบนี้เลยวะโอ้ ผลักเอาเลย
ทำมาทำได้
กี่ชั่วโมงแล้วเสีย
980 กว่า
อ๋อ
ขันพูนขันพูนขันพูน
คันคุณเท่าไหร่
พูน กำลังได้บอลร้อย
ฮะ
บอลถึงร้อย
โอ้สองคันรวมกันเป็นพันพอดี
ทำแจกกองทำมาทำงานเลยระยะเนี่ย
เอาผู้ชมอย่างที่บอกครับไม้แกะกล่องฮะ ก็ถือว่าใหม่เลยครับยังไม่ถึงพันชั่วโมง ส่วนคันด้านนู้นนะครับ ก็ประมาณ100 กว่าชั่วโมง ได้ข่าวว่าเสียเขาจะออกอีกตัวหนึ่งใช่ไหมเสีย
วันที่เท่าไหร่ก็28 พฤศจิกา
โอเคครับจัดไปฮะได้เลยก็นะครับท่านผู้ชม
28 28 พฤศจิกานี่พ่อกันเนี่ย
นี่ครับยืนยันใช้ดีเสี่ยตุ้ยมีตอนนี้มีกี่คันมี3คันหนึ่งเนาะ
3 คันครับ
มีรุ่น8ตัวหนึ่ง แล้วก็รุ่น10 2ตัว เขาบอกว่าเครื่องจักรใหม่ต้องดูกันยาวๆฮะแต่เสี่ยตุ้ยนี่จัดมาตั้งแต่รุ่น8นะผู้ชมถึงติดอกติดใจอยู่ไม่หนีหายไปจากค่ายนี้ เดี๋ยวผมพาไปทำคลิปนะครับเพราะว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปรายแรกๆเลยที่เอาเครื่องจักรเก่ามาตีเทิร์นเอาตัวใหม่นะครับ C8 ครับ C8 ตัวนั้นกี่ชั่วโมงแล้วไอ้ C8 ของเจ้า
14,000กับ 15,000
15,000
15,000
เกียร์เลยก็ได้ วางเกียร์เลยก็ได้เกียร์เกียร์
เดี๋ยวคันนี้เป็นแมคโครสายตื้นนะครับ <laughs> นู่นแหละครับจัดเต็มเลย เดี๋ยวมาลงหน้างานประโคนชัยครับชมเดี๋ยวตัดล็อกบริเวณตรงนี้นะครับ
เบาๆเลยไหลเข้า แล้วอันไหนเลยคนบ้านเดียวกัน อ๋อนั่น
เสี่ยตุ้ยลง เลยบ่
ลงเคลิง
หรือว่าพัก อ๋อ
สถานที่ก่อน ไปเคลิงสถานที่อยู่กัน
โอ้พูดได้ไปเบิกเลิกให้ข้างหลัง
สิบล้อถอยส้นแต่ญี่ปุ่นเด้
โอ้เตี้ย อ๋อ
ได้
แมคโครเป็นยัง10 ล้อหมุนนะครับเลย
สิบล้อพาไทยสิ
โรงงานครับโรงงานเดี๋ยว clearing เลย เสี่ยตุ้ยครับยังติดอกติดใจอยู่ฮะสำหรับ SANY 3คันนะครับ ที่มีอยู่ในมือตอนนี้เดี๋ยวเอาเครื่องจักรเก่านะครับ C8 ไปตี turn เครื่องจักรใหม่ C10 SANY เขาบอกว่า รับ turn เหมือนกันนะผู้ชมตีราคาให้สูงกว่าท้องตลาดแน่นอนฮะ เนี่ยจะเป็นเคสแรกๆครับที่เอารุ่นเก่าๆนะฮะมาตี turn รุ่นใหม่ เดี๋ยวยังไงเราพากันไปติดตามกันทำคลิปครั้งหนึ่งนะฮะ ว่าเครื่องจักร C8 อายุอานามหมื่นกว่าชั่วโมงครับจะได้ราคาเท่าไหร่
แล้วช่องเรา
ท่านผู้ชมครับผมพามาดู SANY ติดเครื่องเสียงนะครับ นี่ของเสี่ยตุ้ยครับวันนี้โรงงานวันแรกเปิดเพลงเอาเรื่องเอาใช้ก่อน เอาหางเครื่องเขาไหมคือเงียบแต่หางเครื่องอ่ะ <laughs> แม่เรียกได้ว่าสร้างสีสันครับ มาประโคนชัยวันแรกครับผู้ชม เดี๋ยวเอาเครื่องจักรเก่านะครับไปตี turn C8 นะผู้ชม C8 ทางบริษัทเขามาประเมินแล้ว น่าจะได้อยู่ราวประมาณ 700,000 กว่าบาทประมาณเกือบ 800,000 นะ ก็ถือได้ว่า คุ้มพอสมควรครับ ซื้อเครื่องจักรมาได้ทุนได้อะไรเรียบร้อยแล้วฮะแต่ว่าอยากได้ความล้ำความทันสมัย นี่แหละครับ ธุรกิจเริ่มต้นจาก SANY ฮะต่อยอดด้วย SANY ครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่สนใจนะครับโปรโมชั่นตอนนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายนะครับ ซื้อตอนนี้จองตอนนี้นะผู้ชมได้รับสิทธิ์ลุ้น เบนซ์ และก็ร่วมสัมผัสประสบการณ์การเปิดวง ระดับตำนานเพื่อชีวิตในเมืองไทยนะฮะนั่นก็คือคาราบาวเต็มวงนะผู้ชมพี่แอดเราวันที่28ครับเดี๋ยวเราปิดโรงเบียร์ เยอรมันนะฮะ อยู่ที่เขตรามอินทราผู้ชมเลี้ยงกันเดี๋ยวไปเจอทีมนิบดิตตอนนั้นนะผู้ชม เดี๋ยวไปรีวิวด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ